พเคลื่อนไหวให้ดูตำรวจอ่าเนี่ยฮะเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดู
อ
นี่นะครับที่ที่เข้าใจว่าพันธมิตรถ่ายไว้ได้นี่ตามรายงานนะครับ
ืม
เป็นก็บอกเป็นภาพจากวิดีโอที่เห็นชัดเจนว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งกำลังเล็งอาวุธปืนสั้นคาดว่าเป็น ชนิดจุดสามห้าเจ็ดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรระหว่างใช้กำลังการสลายการชุมนุมที่บริเวณถนนราชวิถีอันนี้คือของไทยโพสต์เนี่ยเขาลงพาดหัวมาประมาณนี้แต่ว่าทางทาง
อืม
ตำรวจท่านนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าว บก.ของเราเนี่ยเล่าให้ฟังครับบอกว่า เขาเขาคล้ายๆกับจะเล็งเพื่อไม่ให้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไปทำอันตรายเจ้าหน้าที่ คำอธิบายประมาณนี้นะครับไม่ใช่มีเป้าหมายจะไป สังหารหรือปลิดชีวิตใครนี่ประมาณนี้ฮะนี่คือนี่คือส่วนหนึ่งนะครับทีนี้มาดูอันนี้ฮะคุณทิตินาถครับ
ค่ะ
อันนี้ของไทยรัฐ ไทยรัฐมีภาพจากวงเออขออภัยของเดลินิวนะฮะมีภาพจากกล้อง
ของ Daily News ค่ะ
ซี ซี ที วี ที่บันทึกจากบริเวณสัญญาณจราจรแยกวัดเบญจ ซึ่งกาดพันธมิตรไปรุมทำร้ายจ่าสิบตำรวจพนมไพรทองศรีตำรวจสน.พญาไทขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจมาคนเดียวจนทำให้ตำรวจนายนี้เนี่ยสลบเหมือด
อืม
รู้สึกจะมี
อันนี้ก็จับภาพไว้ได้
ภาพภาพเคลื่อนไหวเหมือนกันลองลองไปดูภาพเคลื่อนไหวนะครับ
โอ้ อันนี้ชัดเจนเลย คือ คือขี่จักรยานมาคนเดียวเป็นสายตรวจผ่านมาโอ้ยหมวกหลุดโอ้ย
ผ่านมาฮะ นี่หมวกหลุดเลยครับ
แล้วตามไปซ้ำเขา โอ้ อันนี้ก็หลักฐานชัดเจนเลยนะคะ
อืม
โอ้ รุมกันหลายคนเลย ตามมาอีก สลบเลย
ครับ
อืมหิ้วอะไรของเขาไปนะ
แล้วก็ หนีไปก็คือก็คือแย่เลยนะครับถูกลุมหลายคนนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็มีอ๋อมีตำรวจตามมาสมทบที่หลัง
ตามมา โอ้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ก็มาช่วยเหลือ
ค่ะ ทีนี้
นี่ก็คือคือวงจรปิดที่ที่จับได้นะครับ
อืม เนี่ยนะคะ สลบไปแล้วนะคะ ก็ต้องทำการช่วยเหลือกันต่อไป
อืมอ่านี่คือภาพเคลื่อนไหวครับคุณนิฮาตฮะ
ค่ะ ค่ะใน ใน ในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ